สำหรับทำแกงจืด เราจะใช้หนังหมูไปต้มในน้ำมันเย็น โดยใช้ไฟอ่อนที่สุด เพื่อให้หนังหมูค่อยๆสุกและนุ่ม การที่หนังหมูสุกและนุ่มเนี่ย เวลา เราเร่งไฟในระดับที่เหมาะสมจะทำให้เราสามารถไล่น้ำมันออกมาได้มากที่สุด แต่ถ้าเราใช้ไฟแรง หนังหมูจะสุกก่อนที่จะสามารถไล่น้ำมันออกมาได้ แล้วการที่เราไล่น้ำมันจากหนังหมูออกมาได้มากที่สุด จะทำให้หนังหมูมีลักษณะ เป็นแผ่นบาง แล้วก็ หนังหมูพองขึ้นเป็นขรุขระเป็นตากบตาเขียด ซึ่งพอเราได้ลักษณะนี้เราก็จะ นำ หนังหมูเนี่ยขึ้นพักไว้ให้เย็น เพื่อที่จะรอทอดในรอบที่2ซึ่งในรอบที่2เนี่ยเราจะใช้น้ำมันเยอะ แล้วก็วอร์มด้วยไฟกลาง ที่ วอร์มจนได้ที่แล้วเราก็ใส่แคบหมูอันนี้ลงไปทอดให้พอง แล้วก็พอเราทอดเสร็จเราก็จะเอาลงในกระมังน้ำเพื่อให้แคบหมูดูดน้ำจนอิ่มตัวก็จะได้เป็น หนังหมูสำหรับทำแกงจืดนะคะ และ หนังหมูที่เราใช้ควรจะเป็นหนังหมูสาวเพราะสามารถที่จะ ต้ม ไล่น้ำมันออกได้ง่ายและทอดได้พอง ได้ง่ายกว่าค่ะ หั่นให้มีความยาวประมาณ 5-6 นิ้ว แล้วเวลาเราซอยเป็นชิ้นเล็กๆ ประมาณ1เซนครึ่งถึง2เซนนะคะ จะได้เวลาทอดจะได้ชิ้นที่กำลังสวย หนังหมูเราหั่นเสร็จแล้วแล้ว ต่อไปเราจะต้องเอาไปต้มในน้ำมันเย็นนะคะ การต้มหนังหมู ในน้ำมันเย็น ก็คือการที่เรา เอาหนังหมูไปต้มในน้ำมัน โดยที่เรายังไม่ได้เปิดไฟให้ความร้อน เราจะใช้น้ำมันปาล์ม เทน้ำมันลงไป เอาแค่ท่วมหนังหมูค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนที่สุดค่ะ ไฟที่เราใช้เราจะใช้ ไฟเต็มเตานะคะคือใช้ไฟทุกวงแต่ว่า เราจะเปิดไฟเบาที่สุดค่ะ ถึงแม้น้ำมันจะยังไม่ร้อน แต่เราจะต้องคอยคนอยู่เรื่อยๆตลอดเวลานะคะ การที่เราคนอยู่บ่อยๆ จะทำให้หนังหมูสุก นิ่ม เราจะไม่ ทิ้งแช่นานๆนะคะ พอตอนนี้หลังจากเนี้ย ประมาณสักครึ่งนาทีเราคนอยู่เรื่อย จะเห็นว่าหนังหมูมีสีน้ำตาลอ่อนๆเสมอกันแล้ว ตอนนี้เราต้องคนค่อนข้างตลอดเวลา เพราะว่า ให้หนังหมูสุกเสมอกัน แล้วก็ ถ้าเราคนเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่า หนังหมูเหมือนจะเริ่มมีเกาะกันเวลาเราคนเนี่ย เพราะฉะนั้นตอนนั้น เราต้องคนให้ เวลาเราคนเนี่ยก็เป็นการที่จะไม่ให้หนังหมูมันเกาะกันเป็นก้อน เพราะว่า หนังหมูยังไม่นิ่มได้ที่ ถ้าเราเร่งไฟ เร็วไป มันจะไปรัดผิวของหนังหมู ทำให้เราไล่น้ำมันออกได้น้อยมาก เราคน กลับ เพื่อให้โดน น้ำมันโดนความร้อนเสมอ แล้วเวลานั้นเราก็จะใช้ ส่วนปลายตรงเนี้ย คน เอาลงเนี่ย จะเป็นการเกลี่ย ไม่ให้หนังหมูเกาะกันด้วยนะ หนังหมูมีความ ใสมากขึ้นแล้วเราลอง เอาเนี่ยจิ้มดูนิ่มแล้ว พอขั้นตอนเนี้ย เราจะเร่งไฟเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง จากที่เมื่อกี้นี้ป้ายุ้ย เปิดเบาสุด อันนี้ก็จะเพิ่มมาอีกประมาณเท่าตัวของตอนแรกนะคะ จะเห็นว่าน้ำมันขึ้นฟอง เพราะว่าน้ำมันแรงขึ้นแล้วตอนนี้ เราก็จะคนการที่เราเร่งไฟ เพื่อที่จะให้ผิวของ หนังหมูเนี่ย ตึงขึ้น ให้ตึงขึ้นให้แข็งขึ้น เพื่อที่เวลาเราคนเนี่ย ถ้าหนังหมูมันมีลักษณะนิ่มน่ะมันจะเกาะกันเป็นแพแต่ตอนนี้เราทำเพื่อ ที่จะให้หนังหมูผิวตึงแข็งขึ้น จะได้ไม่เกาะกันแล้วก็ความร้อนที่เพิ่มขึ้น ก็จะช่วยไล่น้ำมันออกมา แต่เราอย่าไปเร่งแรง เร่งไฟแรงเพราะว่า หนังมันจะสุกก่อนที่น้ำมันจะออกมาหมด เรายังต้องคนตลอดเวลานะคะ ตอนนี้ยังมีจะติดกันง่ายเราต้องคอยคนนะคะ คือเดี๋ยวถ้ามันออกน้ำมันออกมามากเนี่ย ก็จะไม่ค่อยติดกันแล้ว พอเราเห็น จะเป็น ตาใสๆนี้นะคะ เราก็ทิ้งไว้สัก อึดใจหนึ่งแล้วเราก็กลับทีนึง เพราะว่ามันเริ่มเซ็ตตัวแล้ว แล้วเราก็เกลี่ยให้หลวมๆ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก เรานับ1ประมาณถึง15แล้วเราก็กลับค่ะ จะเห็นว่า ตัวหนังหมูเนี่ย เริ่มลอยตัวแล้ว ป้ายุ้ยใช้กระทะเบอร์16มันหนังหมูประมาณ6ขีด จริงๆแล้วอ่ะ น่าจะ ทำหนังหมูแค่ประมาณแค่3ขีด เพราะว่ามันมีเกาะกันแต่เกาะกันน่ะไม่ใช่จากการที่ว่าเรา ทำผิดพลาดแต่ว่า มันแคบเกินไป เพราะว่าพอคนกันเนี่ยมันก็ไปเจอกัน ถ้าเราทำเยอะน่าจะต้อง ใช้กระทะให้เหมาะสมด้วย ไม่งั้นพอเราคนให้มันกระจายกันแต่มันไม่มีพื้นที่ให้มันอยู่มันก็มาติดกันง่าย จะเห็นว่า ตัวหนังหมูตัวแคบเนี่ย เริ่มลอยตัว และฟองน้ำมันเนี่ยยังขึ้นถี่อยู่ คือมันยังออกไม่หมด เพราะช่วงนี้ ป้ายุ้ยยังที่เราเร่งไฟเมื่อกี้นี้ป้ายุ้ยไม่ได้เบาไฟเพราะว่าน้ำมัน จะได้ออกดี แต่เราก็ต้อง ตอนนี้ต้องคนบ่อยๆ สีหรือว่าการออกของน้ำมันออกมาเนี่ยจะได้เสมอกัน ขึ้นพองเป็นจุดๆเป็นตะปุ่มตะป่ำเนี่ยเราจะทอด ตัวแคปหมูเนี่ยได้ฟูนะคะ เราจะรอให้มันฟองมันขึ้นห่างๆเพราะว่าถ้าฟองขึ้นห่างๆน่ะมันจะออกมาเกือบหมดแล้ว ยิ่งเราไล่น้ำมันออกได้มากเท่าไหร่ เวลาทอดมันก็จะขึ้นฟูได้ดีเท่านั้น ก็ใช้เวลากับขั้นตอนนี้ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง จะเห็นนะคะว่าฟองเริ่มเบาแล้ว เดี๋ยวก็ใกล้ได้เอาขึ้นแล้วแหละ จะเห็นว่าน้ำมันมีสีเหลืองสวยมากเลย ในการทอดครั้งที่2ให้ขึ้นฟู เราสามารถใช้น้ำมันเดิมได้ แต่ป้ายุ้ยจะไม่ใช้น้ำมันเดิม เพราะว่า น้ำมันเนี่ยเป็นน้ำมันเหมือนน้ำมันหมู คือป้ายุ้ยเคยเอาไปทอดปลาแล้ว มันกรอบ มันหอม มันน่ากินดี ป้ายุ้ยก็จะเอาเก็บไว้ทอดปลา แต่ถ้าเพื่อนๆจะใช้น้ำมันเดิมก็ได้ ฟองที่ขึ้น น้อยลงแล้วแทบจะไม่มีแล้ว แค่นี้ป้ายุ้ยก็จะเอาขึ้นแล้วนะคะ จะให้เห็นว่าลักษณะที่ปูดขึ้นมาเป็น ตากบตาเขียดอย่างนี้นะคะ เวลาที่เราทอดครั้งที่2เราจะได้แคบหมูที่ฟูนะคะ และเดี๋ยวเราจะทิ้งเอาไว้ ให้เย็นสนิทก่อน แล้วเราถึงจะมาทอดนะคะ แคบหมูที่เรา ตั้งทิ้งเอาไว้เย็นสนิทแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะทอดได้เลย แล้วเราก็จะเตรียมน้ำใส่กระมังเอาไว้นะคะ น้ำสะอาด ส่วนแคบหมูที่เราจะทอด ถ้าเราทอดไม่หมดในคราวเดียว เราก็จะเก็บใส่ไว้ในถุงพลาสติก แล้วก็มัดหนังสติ๊กให้แน่น เพราะว่า จะได้ไม่โดนลม เพราะถ้าโดนลมก็จะมีกลิ่นหืน ทำให้เวลาทอดเนี่ย แคบหมูจะไม่อร่อยจะมีกลิ่นไม่หอมนะคะ พอน้ำมันเราวอร์ม ร้อนได้ที่แล้ว เราจะใช้ไฟกลาง วอร์มจน น้ำมันร้อนเต็มที่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่แคบหมูลงไป แต่เราใส่ทีไม่ต้องเยอะนะคะ จะใส่ประมาณ 4-5 ชิ้น ช่วงที่เราใส่ลงไปเนี่ยเราจะต้องรีบคนรีบ กดนะคะ จะเห็นนะคะ เราจะต้องรีบคนรีบกด เพราะว่าการที่เรากดให้ แคบหมูจมลงไปในน้ำมันค่ะ จะทำให้หนังหมู จะทำให้แคบหมูฟูขึ้นมานะคะ แล้วการใช้น้ำมันก็ต้องใช้น้ำมันให้สูงพอสมควร ตัวแคบถึงจะพองขึ้นด้วย เราคนแล้วก็กดลงไป แคบหมูพองเต็มที่แล้ว ก็จะ คนให้มันมีสีเหลือง มีสีเหลืองค่อนข้างจัดหน่อย เพราะว่าเวลาเราเอาไปแช่น้ำอ่ะ พอตัวแคบ ดูดน้ำไปพอง สีจะสวย แต่ก็ระวังอย่าให้มันเหลืองจนไหม้นะคะ ก็จะเอาสีเหลืองเข้มประมาณนี้ แล้วเราก็จะไปใส่ในกะละมังที่เรา เตรียมน้ำเอาไว้ คนแล้วก็กด คนแล้วก็กดช่วงแรกๆน่ะ เราต้องรีบกดลงไป จะสังเกตนะคะ น่ะ จะเห็นว่า มันมีความนุ่มยืดหยุ่น ค่อนข้างนุ่มเลยแหละค่ะเนี่ยค่ะ แต่อันนี้ยังดูดน้ำไม่เต็มที่นะคะ น่ะ อย่างนี้ก็ยังดูดน้ำไม่เต็มที่ แล้วก็ ทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งให้ตัวหนังหมูตัวแคบเนี่ย ดูดน้ำให้นุ่มให้เปื่อยให้เต็มที่นะคะ ดูแคบหมูที่เราแช่น้ำไว้ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะ จะเห็นนะคะว่า เหมือนหนังหมูไหมคะ แล้วก็ มีความนุ่มมากเลยค่ะ จะดูให้ดูว่า มีความนุ่มมาก ตอนที่เราทอด แล้วเราบอกว่าให้ มีสีเหลืองเข้ม พอเวลาแช่น้ำจะมีสีเหลืองสวยค่ะ ไม่ซีด รสชาติจะมีความนุ่ม แล้วก็มีกลิ่นหอมเหมือนเวลาเราทอด เวลาเราเจียวหนังหมูหอมๆ แล้วก็มีรสหวานแบบธรรมชาติค่ะ เราสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะคะ ไม่ควรจะเกินสัก4วัน เวลาเราเก็บเราก็จะใส่กล่องพลาสติกหรือถุงพลาสติกก็ได้ แล้วก็ ตักน้ำหล่อไปด้วยไม่ให้เนื้อแห้ง มาชวนเพื่อนๆทำกันนะคะ ทำสักรอบสองรอบก็จะชินมือขึ้น และถ้าลองได้รับประทานก็จะติดใจมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ ป้ายุ้ยขอลานะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอร่อยไม่เกรงใจกับป้ายุ้ย แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ